ใบนี้สำหรับ RTX สามศูนย์ห้าศูนย์ แปดกิก สวยเลยจ้ะ มี signature รอยยางลบผม ล้างออกได้นะครับ เนี่ย รอยยางลบ ไม่รู้เห็นชัดไหม งดงามเนาะ Serial Number นี้ครับ เป็นรุ่น แปด กิก ของทาง PNY เนาะ ต่อไฟเพิ่มตรงนี้เนาะ แปด พิน นี่ ก็คิดว่าจะเอามา test Elden Ring อยู่ เหมือนเดิมเลย พอคิดว่าจะเอามา test Elden Ring ปุ๊บ คุณลูกค้ามาจัด แต่มี test เกมอื่นไว้แล้วแหละ ดูคลิปได้บนช่อง YouTube ผมนะครับ พิมพ์ได้เลยว่า RTX สามศูนย์ห้าศูนย์ ก็ขึ้นเลย มาพร้อมกับกล่องอันน่ารักเล็กๆ แต่ผมตัด bubble ใส่เข้าไปสักหน่อยหนึ่งยัดไปให้มันแน่นกว่าเดิมสามศูนย์ห้าศูนย์ก็โอเคอยู่นะ และรุ่นนี้ต่อไฟเพิ่มด้วย ก็จะได้พลังที่เพิ่มขึ้นมาอีก ต่อตั้งแปดพินเนี่ย มีสามศูนย์ห้าศูนย์ที่ต่อแปดพิน อ่ะ คราวนี้ก็ไม่กระดิกแล้ว แน่น ปิดฝากัน ปึ้ง ซีล กล่องก็ยังดูแข็งแรงดีครับอืม NVIDIA แปดกิก สี่จอมอนิเตอร์ นี่ เขียนรับประกันสามปี แต่น่าจะหมดแล้วอันนี้ เฮ้ย เรียวไม่หมดวะ เออ ลืมอ่ะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ มีประกันจากทางร้าน Gling-Computer แล้วก็มีผล test ที่ดีจากผม เดี๋ยวผมเอา bubble มาก่อนนะแป๊บนึง ดูร้านให้ดูที่ผลงานครับ ในยุคสมัยนี้ ดูร้านค้าออนไลน์ให้ดูที่ผลงาน ผลงานผมอยู่บน YouTube ครับ การเทสของผม ที่ผมเฝ้าฟูมฟัก ฟูมฟักการคัดสินค้า การทดสอบสินค้า การดูสุขภาพสินค้า อืม เออ ปิดผนึก ชึบ ผมจะตัดด้านยาวก่อนนะ แป๊บหนึ่ง ต้องเรียงมันให้มันเป็นรูปทรงที่สวยงามก่อน สักครู่นะจ๊ะ Elden Ring อ่ะ มันได้ หกสิบ เฟรมใช่ไหม ที่เขาทำเกมมา แต่มันก็จะมี mod ให้ลง แต่ไม่กล้าลงอ่ะ ลงดีไหมอ่ะ เขาบอกว่ามันจะโดนทำผิดกฎมันจะโดนแบนอ่ะ แต่มี user ท่านหนึ่งมาคอมเมนต์แล้วว่าเขาได้ร้อยยี่อ่ะ แต่ว่าเขาลง mod ก็อยากสัมผัสเลย <laughs> แต่ก็งั้นแหละ เพราะว่าเรียกอะไรอ่ะ หกสิบ มันก็ลื่นแล้วแต่ตัวเลขมันจะสวยไง ร้อยยี่ใช่ไหมล่ะ แต่แค่ หกสิบ อะ ยังให้ หกสิบ ตลอดเวลา ผมว่ายังต้องใช้พลังงานการ์ดจอเยอะเลยนะ ที่ผมเทสไปนะ Elden Ring เนี่ยแหละ มันก็โหลด จี พี ยู เยอะอยู่นะ อืม แปลกเนาะ เกมไม่ทำให้ได้ร้อยยี่ ให้ได้เล่นหกสิบ แต่ถ้า Elden Ring ใหม่ Elden Ring ที่ใหม่กว่าเดิมมาอาจจะทำได้ก็ได้ เฮ้ย อย่าบอกนะว่ามันหนาไปอ่ะ เฮ้ย พอดี โอ้ย เกือบ เกือบ เกือบหนาเกิน หนาเกินนี่ปิดไม่ได้ไง หนาเกินก็ปิดไม่ได้สิ อ่ะ ประมาณนี้น่าจะแบบว่าแข็งแกร่งถึกๆแล้วนะ อืม เนี่ยถึกๆเลยนะ มีกันข้างกันหน้าตัวกล่องสองกล่อง กล่องในกล่อง แล้วก็ยังมีบล็อกโฟมอีก โอเค แข็งแกร่งครับ รอรับได้เลยจ้ะ ขอบคุณมากๆนะจ๊ะ อืม อืม เออ ชึบ เรียบร้อย ขอบคุณครับ ขอให้บ้านเมืองและประเทศของเราเดินหน้าไปในทางที่ดีครับ ทำให้ทุกคนมีชีวิตที่ผาสุก ผาสุก อืม มีความสุขกว่าที่เคย ผาสุกกว่าที่เป็น คลิปนี้สวัสดีจ้ะ